เราไม่รู้ แต่โยม อาตมา มีวิธีคิด ชีวิตให้มีความสุขโยมเชื่อไหม ตอนนี้อาตมาบอกว่าความเจ็บปวดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อะไรก็ได้ แม้ความผิดหวังก็เป็นส่วนหนึ่ง ของชีวิต มันธรรมดา ไม่ใช่ไม่เคยเคย แม้ความสูญเสียก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เคย ทีนี้วิธีของอาตมา ถ้าเรา เกิดเป็นอะไรขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่อยากจะเป็นหรอกแต่ถ้ามันเป็นจริงๆนะโยม โยมต้องมีปัญญาอย่างอาตมา เคยบอกว่าเมื่อสองปีก่อน ปากเบี้ยว โยมไม่รู้หรอกอาตมาปากเบี้ยว ปลายประสาทเส้นที่เจ็ดอักเสบ ไม่ใช่เบี้ยวเล่นนะเบี้ยวจริงเลยนะ ต้องไปช็อตไฟทำกายภาพฝังเข็มช็อตไฟฝังเข็มฝังเข็ม แต่โยมรู้ไหมในขณะที่เป็น ตาอาตมากระพริบไม่ได้นะ มันแข็ง ต้องเอาน้ำตาเทียมหยอดใส่ กระพริบไม่ได้ หลอดดูดนี่ดูดไม่ได้ ปากนี่ชาจับไม่รู้สึกอะไรติดปากเราไม่รู้ บ้วนน้ำยังไม่ได้เลยยังอิจฉาเลยวันนั้นพวกเด็กมาส่งของเราไปจอดที่ปั๊มน้ำมัน มันบ้วนปากปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันพ่น โอ้โหเรานั่งดูโอ้โหมัน เก่งจังเลย แค่บ้วนปากเราทำไม่ได้อิจฉามันวันนั้น แล้วมันก็ที่เหลือมันก็ ดูดน้ำพูดพูดเราดูดไม่ได้ ใส่แก้วหลอดมีแต่ดูดไม่ขึ้นนะ มันไม่สั่ง ปลายประสาทมันไม่ทำงาน อาตมาทำไงโยมว่า มันเพลียงพล้ำแล้วนี่ เราไม่ได้เป็นแต่ธาตุสี่มันเป็น ต้องเข้าใจก่อนนะที่เป็นไม่ใช่เรานะ ถ้าเราเราจะเป็นทำไม มันเป็นของธาตุสี่ อาตมามีวิธีบอกเออ ดีแล้ว ถ้าเป็นในตอนมีชีวิตอยู่เราก็ได้ชดใช้กรรมที่เราทำมาแต่อดีตที่เราไม่รู้ บัดนี้กรรมมันตามทันแล้วเราได้ใช้แล้ว เราตายเราก็ไม่ตกนรกเราจะไม่ไปสู่อบายภูมิไม่ต้องมาเป็นเปรต อีกแล้ว เราได้ใช้ในโลกมนุษย์แล้วสาธุ โอ้โหจิตมันมีกำลังวังชามันมีความ อิ่มใจว่าเออ ในที่สุดเราก็ต้องใช้กรรม มันมาแล้ว ก็จง ใช้มันไปเถอะ ไม่ต้องไปดีใจและไม่ต้องไปเสียใจ หน้าที่รักษาก็รักษาไป กรรมที่ใช้ก็ต้องใช้ไป แต่เราไม่ต้องไปนรก เราใช้กันในโลกมนุษย์ เพราะโลกมนุษย์เราใช้กรรมหมดเร็วกว่าไปใช้ในนรก แต่อาตมาก็รู้กรรมเหมือนกันนะ อาตมารู้สึกจะเป็นเปรตอยู่สองสามชนิด เปรตชนิดหนึ่งคือเหมือนปากถูกขอ ถูกขอ อีกชนิดหนึ่งปากพอง เหมือนผุพอง ตอนนั้นไป ฉันอาหาร เขามีหม้อไฟฉันเราก็ เดือดเดือดเราก็ไม่รู้เราก็แค่ชิมเอ๊ะไม่ร้อนเราก็ซดปื๊ด มันชามันไม่รู้สึกว่าร้อนชิมแล้วนะแต่ไม่รู้สึกไง ก็เลยตักปื๊ดเออคำแรกสองคำพอลิ้นดัน เพียงแต่แรกมันพองข้างใน ไอ้ผนัง เหงือกข้างในมันมันร่อนมันมันลุ่ย โอ้พองแล้ว <laughs> ไม่รู้ไง แต่มาเห็นเลยนะว่า เรากำลังใช้ภูมิเปรตเราเคยทุศีลมา หรือเป็นพระเราเคยผิดธรรมวินัยในช่วงไหนมาเราทุศีล เราได้ใช้กรรมแล้ว จิตมันรู้เลยนะ รู้เลยโอ้เราได้ชดใช้แล้ว ที่เห็นเขาตมาสอง เปรตชนิดหนึ่งปาก ถูกขอขอดึงปาก ไม่รู้ด้วยวาจานี้ไปปรามาสอะไรมาไม่รู้ทำต่อบุปบุปการีอะไรมาหรือผู้มีอุปการะคุณที่เราเนรคุณที่เราทำสิ่งไม่ดีมา แล้วก็เห็น เหมือนเราเคยไปสร้างบาปด้วยมันเข้ามาซ้อนให้เห็น ใช่ไหมเหมือนเราเคยไป เอาไส้เดือนไปเสียบใส่รูเบ็ด ไปตกปลาเกี่ยวปากเขาไว้อย่างเงี้ย มันมีมิติซ้อนให้เห็น บอกเออ ดีแล้ว เราโชคดีแล้วเนาะเราได้ใช้กรรมแล้วสาธุ จิตมันไม่รู้สึก ทุกข์เลยนะ แต่ที่ตมาได้คือสภาพจิตมันนิ่งมากเลย ช่วงที่ปากเบี้ยวนี่นิ่งจริงๆมันเป็นบารมีอย่าง พอใช้กรรม ยี่สิบวันจะมาหายเลย หายเลย ลูกศิษย์งงก็คุณหายได้ไงเนี่ย ทุกอย่างมันไม่เที่ยง เรายอมรับ เราเห็นกรรม เราขอโทษขอขมาด้วยหัวใจเราสำนึก ในความผิดแล้วเรายอมรับแล้ว กรรมนั้นจะสิ้นสุดเร็วมากเลยแต่ถ้าเราดิ้นรนเราฟูมฟายเราบอกทำไมต้องเป็นอย่างนี้ทำไมชีวิตเราอย่างนี้เราไม่เคยทำอย่างนี้มาหนักเลยนะ ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรถ้าเขาอยู่เขาบอก มึงยังไม่สำนึกใช่ไหม มึงยังไม่รู้สึกอีกเหรอว่ามึงทำอะไรไว้ มึงจะมาฟูมฟายอะไร เขาจะไม่อโหสิเลยไม่ใช่แต่ชาตินี้หรือชาติต่อไปกรรมนี้ไม่ยุติครับ จะยุติเมื่อเรายอมรับ และชดใช้ และสำนึก แล้วตั้งอยู่ในกุศลใหม่ มันสิ้นสุดเร็วมากเลย แป๊บเดียว ยี่สิบวันปุ๊บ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  แต่มากลับมาแล้ว แป๊บเดียว และเบี้ยวเยอะด้วยนะไม่ใช่เบี้ยวน้อยๆเบี้ยว หายเลย ยี่สิบวัน กว่าก็นิดหน่อย วันสองวัน แต่เห็นว่าการใช้กรรมเนี่ย ในโลกมนุษย์นี้มันคุ้มเลยนะ เช่นใครก็ตามที่เรากำลังเจ็บ ป่วย มีโรคอะไรก็ตาม และตอนนี้อาตมา รู้อีกอย่างว่าเวลาเราภาวนาสร้างกุศลกรรมดีอะไร โยม ควรมีคำนี้ด้วยนะ ข้าพเจ้าขอแผ่ผลบุญกุศลให้แด่ธาตุสี่ที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่ ให้ปราศจากโรคาภัยอันตรายทั้งปวงด้วยบุญนี้ขอแผ่ให้หรืออุทิศให้ แล้วร่างกายอาตมาเชื่อนะว่าไม่เกินเดือนนะโยมจะเบาขึ้น ไปพิสูจน์ดูนะ ถ้าโยมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือสร้างกุศลกรรมดีแล้วอธิษฐานคำนี้ด้วยนะทุกๆครั้งนะ และโยมจะรู้สึกเอ๊ะทำไมตัวเรามันรู้สึกมันเบาขึ้น เอ๊ะพยาธิร่างกายเรารู้สึก มันไม่หนักกว่าเดิมแล้วมันทรงๆหรือมันเบาขึ้น และอีกข้อหนึ่ง ตอนหลังอาตมาจะ เพราะบทอุทิศบุญกุศลของอาตมาจะไม่เหมือนเดิมจะค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วแต่ช่วง อีกช่วงหนึ่งอาตมาเติมคำนี้ ชีวิตสัตว์น้อยใหญ่ที่ข้าพเจ้า เคยกินเลือดเนื้อของท่าน ขอท่านได้มีส่วนรับผลบุญกุศล และจงอโหสิกรรมอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย และรับรองได้โยม ใครที่เป็นพยาธิพยาธิธรรมว่าดีไม่ดีเบาวันเบาคืน เพราะเรากินเลือดเนื้อเข้ามาบางทีมันอาฆาต ไปพากพ่อพากลูกพากเข้ามาแล้วเขาเจ็บปวด บางทีวิญญาณมันตามอาฆาต จริงว่าเราไม่ได้ฆ่า แต่ถ้าเราแผ่บุญให้เขา ความโกรธเกลียดเครียดแค้นพยาบาทหรือเขาจะได้ไปสู่สุคติไปผุดไปเกิดใหม่ ไม่แน่ ถ้าแผ่ให้ได้นะอาตมาว่าดีที่สุดเลย เราไม่รู้วันนี้เรากินเนื้อของเขามาเป็นเนื้อเราอะ ร่างเรานี่มันเป็นสุสานแล้วนะ เป็นป่าช้าขนาดใหญ่นะ หมูเห็ดเป็ดไก่สัตว์ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชนิดกุ้ง ปูปลา เต็มอายะไปหมดนะ อายะเลยนะโยมเต็มไปหมด ตรงนี้อาตมา ไม่รู้ตอนนั้นนะเพิ่งมารู้เมื่อสองสามปีหลังหรือปีกว่าๆนี่เอง มันเริ่มเห็นเอง พอแผ่เมตตา ชีวิตสัตว์ น้อยใหญ่ เราเคยกินเลือดเนื้อเข้ามา เขายอมอ่ะ ใครกินเลือดเนื้อเราอ่ะ ไปอยู่ในกายคนนั้น ถึงไม่ได้พยาบาทเราโดยตรงก็ตามแต่ว่าถ้าเราแผ่ให้ เราจะไม่ต้องไป ไปรับรู้ความเจ็บปวด ในเนื้อหนังของเขา เนี่ยสองข้อเนี่ยไปทำเถอะ อาตมาว่า โยมดูอาการตัวเองก่อนเลย เริ่มแผงแต่วันไหน หนึ่งเดือนสองเดือนให้สามเดือนอย่างเก่ง โยมจะรู้สึกเอ๊ะทำไมเรามันเบาขึ้นนะ รู้สึก มันกับมัน มันไม่เหนื่อยเหนื่อย หรือมัน มันแห้งๆเนี่ย ไม่ มันจะเริ่มรู้สึกมีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยอะไรขึ้น ไปทำดูนะ ให้อย่างเก่งสามเดือนแต่ว่าเวลาโยมปฏิบัติก็ต้องทำให้จิตมันเกิดกุศลก่อนนะ แล้วนั่นแหละแผ่ไป จะมา ดีใจได้ใช้กรรม และจิต ที่มันสำนึกไอ้คำนี้แหละกรรมมันสิ้นสุดเร็วมากเลย เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าเขายังผูกเวรอีก เขาเองก็ไม่ใช่แล้วเพราะนี่เขายอมรับ เขาสำนึกและเขาสร้างกรรมดีและเขาแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรอีกเนี่ย เราจะทำลายจิตแบบนี้อีก ไม่ใช่นั่นมันจิตก่อนนั้น มันคนละภูมิกันแล้วแต่กรรมมันใช่ จิตนี่แหละที่เคยล่วงไว้ แต่บัดนี้จิตนี้ได้ขัดเกลาแล้ว ได้ชำระแล้ว คุณอย่าพยาบาทอีกมันไม่มีที่สิ้นสุดเพราะอะไร เพราะคุณเองก็มีเจ้ากรรมนายเวรอยู่บนหัวเหมือนกัน มันเห็นขนาดนั้นนะ คุณเองก็มีเจ้ากรรมนายเวรถ้าคุณไม่อโหสิแบบนี้คุณก็ไม่มีวันที่จะพ้นกรรมเหมือนกันเขาก็ไม่มีคำว่าอโหสิ เออ มันศักดิ์สิทธิ์นะ เรื่องนี้มันศักดิ์สิทธิ์ มันไม่เคยล้อเล่นกับใครเลย โดยเฉพาะเรื่องของเวรกรรม เมื่อถึงเวลา แต่ถ้ายังไม่มาโยมก็ไม่ต้องไป นั่งเศร้ามองว่าเราเคยทำกรรมนี้มาเราเคยทำชั่วทำบาปแล้วมานั่งห่อเหี่ยวอยู่ ผิดเลย นั่นแสดงว่าบุญเรายังมี กุศลเรายังมีอยู่ยังให้เวลาโอกาสที่เราจะได้สร้างสิ่งดีๆ แต่เรากลับไปเศร้าหมองกับกรรมอกุศล ไม่ถูก เขาให้โอกาสเราอยู่ เวลาโอกาสเรายังมีอยู่ เราก็รีบสร้างบารมี บำเพ็ญเลยทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาทำไป ทำไปเรื่อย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  จนกว่าจิตของเรามันชุ่มชื้น โยมรู้ไหมเวลาคนมีบุญ เวลากุศลมันเกิดจิตมันไม่แห้งนะ มันสงบ ได้มีปิติ และมีความสุข จากกุศล และเราก็จะแผ่บุญที่เรามีเนี่ยให้ ยิ่งแผ่ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี โดยเฉพาะเรื่องการแผ่บุญ มันเหมือนเอาเทียนเล่มหนึ่งอะโยมถือมาเล่มหนึ่ง แล้ว โยมไปเอาแสงสว่างเนี่ยจุดให้เขา จุดให้เขา จุดให้เขา แสงสว่างของเราไม่ได้ลดลงเลยนะ มันไม่เหมือนกับของทางโลกกันนะ ยิ่งจุดไปแสงสว่างเราไม่ได้หมดไปนะ แต่กลับเพิ่มความสว่างให้คนนั้นคนอื่นคนนี้คนโน้นคนนั้น โอ้ อยากจะมาก็แผ่ทุกวันบุญจะมาหมดที่ไหนนะ กลายเป็นบารมีมากขึ้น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  ไม่หมดหรอก เนี่ย สั่งสมไว้ กรรมดี พอวันที่เราจะจากโลกนี้ไปไม่ได้กลัวเลยกัลยาณจิต จิตที่งามอยู่ข้างในแล้ว หรือดีไม่ดีเกิดเป็นบุพนิมิต ปรากฏ ให้เราได้เห็น ในภพที่สวยๆเอาโยมใช่ไหมตมาได้ยินจากญาติผู้ใหญ่เองมาเล่า หรือโยมเองเคยได้ยินบางคนนะ เห็นผีก่อนตายเห็นยมพบาลก่อนตาย เห็น สิ่งที่น่ากลัวหรือเห็นคนจะมาฆ่า ตกใจดิ้นอยู่บนเตียงนั่นแหละ ไม่กล้าหลับเลยต้องเปิดไฟทันที หลับเมื่อไหร่มาแล้ว มันคืออะไรอยู่ จิตเขา กรรมของเขา มันเปิดให้เขาเห็น แล้วมันทะลุมาได้ หรือตกใจจนตายตรงนั้นนะค้างเลย บางคนกลับบอก ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ไหม ฮะ ไม่มี เธอฟังดีๆสิเนี่ยชัดเลย เนี่ยยังสวดพระหุงอยู่เลยเนี่ย ฉันก็ท่องได้หมดนี้ เพี้ยนหรือเปล่านึกในใจแต่ไม่กล้าพูด เพ้อหรือเปล่า ไม่เขาไม่ได้เพ้อ เพราะเขาไม่ได้พูดแบบเลอะเทอะ เขาไม่ได้เลอะเทอะ เขาพูดเฉพาะ บางคนบอกเห็นยมทูต ทูตแห่งความตายมาปรากฏอาจจะนำไปหรือไม่แล้วแต่บางที เข้ามาเตือนก่อนแล้วก็หายไป คนนี้ยังมีชีวิตต่อสักพักหรือสักกี่ปี หรืออีกไม่กี่วันหรือภายในคืนนี้ อาจจะไป ไม่แน่ แล้วแต่ เรื่องนี้มันเป็นเฉพาะเลยนะ กรรมมันซื่อสัตย์ ประตูนรกสวรรค์เปิดแล้ว ภพแห่งมนุษย์กำลังของคนนี้อ่อนลงเรื่อยๆถ้าเป็นแสงก็แสดงว่าลิบหลีตะเกียงน้ำมันใกล้ตะเกียงอายุจะหมดแล้วน้ำมัน ลิบหลีลิบหลีลิบหลีปั๊บ ดับ เปิด สังเกตดูคนเวลากำลังของมนุษย์ที่ลดลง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  ภูมิติที่จะไปมันเข้มขึ้นเข้มขึ้นเข้มขึ้นบางคนถึง เห็นกันแบบ